ตุการณ์นี้ก็โหดเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ผัวระแวงเมีย บอกกลัวเมียจะนอกใจเมียเป็นสอทอแล้วเขาต้องมีการประชุมอะไรกันเยอะแยะ
ค่ะ
ปรากฏต้องไปเจอคนมากหน้าหลายตา
ค่ะ
วันดีคืนดีฮะคุณผู้ชม มารับตัวเมียแล้วออกจากบ้านไป บอกจะให้ไปนอนอีกบ้านหนึ่งเขาบอกว่าเขามีคอกเหมือนคล้ายๆเถียงนา
ค่ะ
และให้ไปนอนตรงจุดนั้น
อืม
หายไปทั้งคืนเลย แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งเมียไม่กลับกลับแต่ผัว แล้วผัวโทรศัพท์หาลูกบอกเข้ามาดูศพแม่หน่อยสิแม่เหมือนนอนตายอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมตัดภาพไปดูหน่อยได้ไหมฮะในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่อำนาจเจริญฮะอย่างที่บอกไปนี่คือสภาพศพของตัวคนตายชื่อว่าคุณนิตยาลัดดาอายุห้าสิบหกปีสภาพบาดแผลเนี่ยมีแผลฉกรรจ์หลายแห่งโดยเฉพาะที่บริเวณลำคออาวุธที่ถูกลักษณะคือสับเข้าที่ลำคอ
ค่ะ
ขวานนะฮะ คนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะคนก่อเหตุก็คือผัวของเขาชื่อว่าสายสุรีตอนแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบแล้วไม่เจอว่าผัวอยู่ในที่เกิดเหตุนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าผัวเนี่ยหนีกลับมาที่บ้านอีกหลังหนึ่งฮะ
ค่ะ
กลับเข้ามาที่บ้านก่อนจะถูกควบคุมตัวนี่บ้านเขาห่างจากจุดที่สังหารหนึ่งกิโลครึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่เราทำผังให้ดูจุดที่หนึ่งนี่คือจุดเกิดเหตุมันอยู่อีกหมู่หนึ่งตรงจุดที่สองก็คือจุดที่เขาถูกจับกุมปกติแล้วเนี่ยคนตายจะพักอยู่ที่หมายเลขสองแต่วันดีคืนดีตัวของนิตยาดันมาถูกผัวคนนี้มารับตัวไปจากหมายเลขสองไปที่หมายเลขหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งปกติเขาจะไปทำพวกลักษณะเลี้ยงวัวอยู่
ค่ะ
แล้วก็ถูกฆ่าตายที่จุดนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นล่าสุดคนก่อเหตุถูกควบคุมตัวได้แล้วแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมความโหดอำมหิตของไอ้เจ้าผัวสายสุรี
ค่ะ
ที่บอกว่าหึงเมียเนี่ยเมียก็ห้าสิบหกผัวก็หกสิบสามแล้วนะ ยังหึงกันอยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วคนในครอบครัวบอกแบบนี้ว่าหรือจะเป็นเพราะเขามีอาการหรือเปล่านี่คือภาพตอนถูกคุมตัวนะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามอะไรเขาไม่ตอบอะไรทั้งนั้นน่ะ คุณผู้ชมฮะล่าสุดกลับมาตรงนี้ก่อนได้ไหมวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาและคำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้นคือสายสุรีนอกจากที่จะหึงเมียแล้วมันฆ่าเมียตอนกลางคืน
ค่ะ
ฆ่าเสร็จปุ๊บเข้าใจคงนอนกับศพคืนนึงก่อนแล้วค่อยกลับมาที่บ้านแล้วโทรบอกลูกคุณผู้ชมลองดูภาพกล้องวงจรปิดหน่อยฮะสามทุ่มสิบสามนาทีจะเห็นภาพก็คือสิบหกมีนาถูกไหมนี่ สายสุรีกับนิตยานิตยาคือคนตายสายสุรีคือคนก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ
มารับตัวเขาออกจากบ้านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่คือก่อนจะเอาไปสังหาร
ใช่ค่ะคือตอนช่วงเวลา ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีตอนที่ออกมาจากบ้านนะคะจากนั้นนะคะเขาก็นั่งซ้อนท้ายกันมาแล้วก็พากันขับรถ
อืม คือถือว่าเป็นภาพสุดท้าย
ใช่ค่ะมันเหมือนปกติเนาะอืม
แล้วพอตอนเช้า นี่ พอเช้าหกโมงยี่สิบฮะ
หกโมงยี่สิบเก้านาทีค่ะทีนี้ตัวของสายสุรีออกมาคนเดียวแล้วค่ะขับรถออกไปของเช้าตรู่ในวันรุ่งขึ้นซึ่งก็คาดว่าคืนนั้นน่ะได้ฆ่าภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นจะมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของผู้ตายคือวงจรปิดตัวนี้จะจับภาพได้ตอนช่วง หกโมงสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม คนก่อเหตุสายสุรีขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าซอยแล้วก็จะผ่านร้านค้าซึ่งเจ้าตัวขับรถมาเหมือนคนไม่ได้ก่อเหตุฆ่าใครเลย
คือใจเย็นมากอ่ะ
ค่ะ
ทิ้งศพเมียเอาไว้ที่กระท่อมแล้วนะและกำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้านตัวเองนี่แหละคือบ้านเขามีสองที่คุณผู้ชมเรียกอันนึงคือเป็นเถียงนาอันนึงเป็นบ้านแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เขากำลังจะขับรถกลับบ้านฆ่าเมียไว้ที่เถียงนาพอขับรถเสร็จสรรพกลับบ้านปุ๊บปรากฏว่ามันไปนอนแบบสบายใจอยู่ที่บ้านฮะแล้วโทรบอกลูกลูกลูกมาดูศพแม่หน่อยลูกกำลังทำงานอยู่ลูกก็ตกใจก็โทรศัพท์บอกชาวบ้านบอกเฮ้ยเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีใครฆ่ากันตายหรือเปล่าสุดท้ายพอเข้าไปตรวจสอบเจอศพจริงๆตัวต่อมาเลยฮะ เจ็ดโมงยี่สิบนาทีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ก็คือมันหกโมงกลับบ้านถูกไหมเจ็ดโมงกว่าแจ้งความแล้วนี่ฮะ
ค่ะ อืม ตำรวจมาแล้ว
ชั่วโมงกว่าๆกว่าตำรวจจะมาเพราะไม่มีใครเชื่อว่ามันฆ่าเมียจนกระทั่งเขาไปดูแล้วเจอศพ ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคุยกับเพื่อนสนิทของคนตายฮะคุณสมทวินคุณสมทวินเล่าให้เราฟังแบบนี้ว่าเขาเองนี่แหละเป็นคนที่ได้รับสายจากตัวของลูกคนตายบอกโทรศัพท์เข้ามาบอกให้เข้าไปดูแม่หน่อยได้ไหมเนื่องจากว่าพ่อฆ่าแม่แล้ว
ค่ะ
พ่อโทรศัพท์มาบอกว่าให้ไปดูศพแม่ตอนนั้นเขาติดธุระไม่กล้าไปดูก็เลยยังไม่ได้เข้าไปสุดท้ายกลับมาที่บ้านมาเจอว่าตำรวจเข้ามาแล้วแล้วก็ก่อเหตุกันจริงๆก็คือผัวฆ่าเมีย
ค่ะ
ช่วงหลังๆนี่แกก็ไปเบิ่งงัวแกซื่อๆบัดเมื่อคืนนี่แกอาจสิแบบว่าสามีแกนั่นน่ะ ชวนไป
โทรเรียกให้ไป
บ่บ่โทรเรียกได้ไปนำกันโลดเพราะเอาไปพร้อมกันโลด
ออกไปพร้อมกันเลยเหรอ
ค่ะไปพร้อมกัน
ไปไปตอนกี่โมงครับ
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจาก
แม่นค่ะ
เออแล้วตอนนั้นเขามีท่าทีที่ทะเลาะกันไหม
บ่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 เขาบ่เคยทะเลาะกันเพราะว่าผู้ผู้เป็นเมียนี่เราสิอันเป็นคนอันนี้ซื่อๆเป็นคนเงียบๆไป
คือสามทุ่มครึ่งออกไปปุ๊บแล้วก็หายไปทั้งคืนเลย
แม่น
หลังจากนั้นแล้วผัวเขาขับรถออกกลับมาที่บ้านตอน
บ่บ่บ่ตอนเช้า
กลับมาตอนกี่โมง
หกโมงกว่าๆหกโมงเออหกโมงเช้ากว่าๆบ่เขาก็เข้าบ้านปิดเงียบ
หกโมงกว่า เขามาบอกอะไรกับคนที่บ้านไหม แต่เขาโทรบอกลูกเขาแล้วว่าศพแม่เขาอยู่ตรงนั้น เมียเขาอยู่ตรงนั้น
ไอ้ตอนโทรนั่นยายก็บ่จักว่าโทรอันบอกลูกนั่นว่าศพพ่ออยู่หั่นคือบ่
อืม
เพียงแต่บอกว่าบอกลูกว่ามาเอาของมาเอาของ
อ๋อ
บ้านลูกลูกแล้วนั่นโทรหายาย
ครับ
ว่าอันไปเบิ่งแม่ให้แน่อันเขาว่า
คุณผู้ชมมาแล้วความเหี้ยมโหดของมันก็คือมันใช้ขวานอันเนี้ยเลยแหละในการสังหารเมียตัวเอง
ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมต้องหึงหวงเมียขนาดนี้คือช่วงหลังๆคนในครอบครัวบอกแบบนี้ว่าสายสุรีคนก่อเหตุมันเหมือนมีอาการทางประสาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ชอบคิดไปเองว่าเมียไปมีคนอื่นกลัวเมียจะนอกใจวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงเถียงนาฮะคุณผู้ชมตอนที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยไอ้ตรงจุดเกิดเหตุมันจะมีบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆและเขาเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเห็นว่าไอ้สายสุรีรับเมียเข้ามาที่นี่ประมาณสักสามทุ่มเศษๆ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมีเสียงลักษณะคือมีรถเข้ามา
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวคุยกับคุณจ้อยนะฮะคุณจ้อยบอกแบบนี้ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงตีสอง
ค่ะ
ถ้าดูวงจรปิดตัวแรกสามทุ่มกว่าๆตอนนี้เขาบอกมาจริงๆเข้ามาด้วยกันไม่มีท่าทีทะเลาะกัน
ค่ะ
วงจรปิดนะฮะ คุณจ้อยบอกว่าพอเขาเข้ามาถึงที่นี่เขาก็เข้าไปด้านในบ้านของเขา แต่ช่วงที่เกิดเหตุน่าจะเป็นช่วงตีสองถูกไหม
ใช่ค่ะคือช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเกิดเหตุแล้วก็เกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นและในช่วงเวลาประมาณสักตีสองแต่ทีเนี้ยค่ะเอ่อกว่าจะเห็นว่าสายสุรีออกมาจากบ้านเนี่ยอีกทีหนึ่งก็หกโมงเช้าละ
ก่อนหน้านี้สองผัวเมียเนี่ยเขาเขาจะเข้ามานอนตรงนี้ทุกวันเลยไหม
ไม่ครับ
ไม่ทุกวัน
ครับ
แล้วเมื่อคืนก่อนที่จะเกิดเหตุอะเห็นเห็นเขา มานอนที่นี่กันไหม
ก็มีบ้างครับ ส่วนส่วนมากคนที่เป็นเมียเขาไม่ได้มานอนนี่ครับ
มีบ้าง
นอนนู่น
นอนนู่น
ครับ
แต่แต่เมื่อคืนนี้มานอนนี่
ใช่ครับ โดนโดนคนที่ทำร้ายเรียกมา
อ๋อเขาเรียกให้มานอนนี่
ครับ
เออแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตอนไหน
ประมาณตีสองนี่แหละ
ตีสอง
หมาเห่าหมามันเห่า
หมาเห่า
ครับ
ก็คือบ้านเขาเลี้ยงหมา
ไม่ครับตรงนี้แหละครับมันเห่า
หมาหมาที่บ้านเราเห่า
เห่าใช่ครับ เหมือนมีคนเดินออกไปทางนู้นอะไรเนี่ย
แล้วทุกทีมันเห่าไหมเห็นแบบนี้
ไม่ครับ
ไม่เห่า
นอกจากมีคนมาไม่เห่า
เออแล้วแล้วก่อนหน้านี้ลุงคนที่ก่อเหตุเขาเคยอาละวาดแถวนี้ไหม
ไม่ครับ
อืมเขามีท่าทีทะเลาะกับเมียให้เราเห็นบ้างไหม
ไม่เลยครับ ก็เฉยๆครับเพราะว่าเขาก็ขี่รถออกไป
อืม
ทำงานทำนาบ้าง
ตกใจไหมมีคนมาตายใกล้ๆบ้านเรา
ตกใจเลย
เออ น้องน้องครับ
คุณผู้ชมมาแล้วดูนี่ในที่เกิดเหตุตอนผู้สื่อข่าวของเราโป้งพงศพัฒน์ลงพื้นที่
ก่อนหน้านี้สองผัวเมียเนี่ยเขาเขาจะเข้ามานอนตรงนี้ทุกวันเลยไหม
ไม่ครับ
ไปคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคราบเลือดอะอยู่ตรงขอบหน้าต่างอะ
ค่ะ เห็นค่ะ
ไม่แน่ใจว่าไอตอนก่อเหตุเมียหลับอยู่ด้วยหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วครอบครัวกำลังสงสัยว่านี่คือการลวงไปเพื่อจะไปสังหารนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก่อนจะจบเรื่องนี้ตัดภาพไปดูที่วัดหน่อยได้ไหมวัดบูรพาฮะ ทางครอบครัวเองเขามีการเอาศพของคนตาย
ค่ะ
มาบำเพ็ญกุศลที่นี่เห็นบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งตอนที่ศพมาถึง
อืม
ลูกชายของผู้ตายคนที่ได้รับสายโทรศัพท์นั่นแหละ
ค่ะ
นั่งใกล้ๆศพแล้วร้องไห้ออกมาคุณผู้ชมแสดงความเสียใจด้วยนะ
อืม
นี่ฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแสดงความเสียใจกับคนในครอบครัวด้วยลูกต้องบอกเสียใจที่สุดแหละ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแม่ตาย
อืม
พ่อติดคุกถูกไหม
ค่ะ
โอ้ อะจบเรื่องนี้แล้วกันนะฮะ